นี่เป็นของกู ของมึงอยู่บนหัว
ไม่เหมื่อยค่ะ แต่ว่า เอ่ออยากกินยาพาราค่ะ
ใครยังไม่ได้มงกุฎ หวีหักว่ะ
ไม่สบาย
มงกุฎหวีหักด้วย
เบียร์ใส่ปะล่ะ
อืม อุ้ยโทษจ้ะ sorry สุดเลย
มีมงกุฎด้วย อันนี้เว็บเว็บเว็บเลย
ดูดูดูช่างภาพหน้าฉ่ำๆเนาะ
ได้หมด ได้หมด อ่ามึงเข้ามาในรู อะไรที่รัก
นะมึงก็เป็นที่รักก็เฉลยเขาหมดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย เหนื่อยปะลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
แอปด้วย มิ้นมิ้น
นี่แหละตัวเมนแหละ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันเหนื่อยมาก
เอาลง YouTube ไปได้ฮา มวยประโยคเมื่อกี้
ทำอะไรกันน่ะ
ซักผ้า ซักผ้าไม่
เออเมลอยู่ไหน เริ่มตายมา ไปไหน
คนล่องหน
อันนี้เป็นงานเป็นการแล้วเป็นจริงเป็นจังแล้วน้อง
สวยไหมคะ ไม่ต้องพูด
แกเป็น
เอออยู่ไหน
เป็นนางฟ้าแล้ว Angel Skin อย่าลืมนะ
อ๋อเราเราบินใช่ปะ
ตรงไหนที่ไม่ดีเราก็ปรับนะคะเพื่อนๆแต่ละคน
ที่อยู่สตูตรงลาดพร้าวสี่สอง เออ ก็ถ่ายงานอยู่เลยยังไม่เสร็จเลย มาถ่ายแบบให้